เปิดตัวกันแล้วนะครับสำหรับ New Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสาม กับจุดเปลี่ยนแล้วก็นวัตกรรมความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ซึ่งใส่มาในรถปิกอัพเจ้าแรกของประเทศไทยครับ
อีซูซุสงวนไทย นำเหนอ
สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่า Isuzu นะครับได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ทั้ง Pick Up แล้วก็ Mu X นะครับ ทั้งล้อแม็กลายใหม่นะครับ แล้วก็สีใหม่นะครับใน Isuzu Mu X สีน้ำเงินกาเซียไมก้านะครับ พร้อมฟังก์ชัน ต่างๆ เพิ่มมาในรถรุ่นต่างๆ มากมายนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Cab โฟร์ นะครับ เป็นรุ่นฮิตที่นิยมนำมาแต่งซิ่งกันนะครับจากเดิมนะครับจะเป็นชื่อรุ่นว่า Cab โฟร์ เอส นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดเพิ่มออปชันมาเปลี่ยนเป็นชื่อรุ่น Cab โฟร์ เอส ดี เอ ครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีขาว สีบรอนซ์และพิเศษนะครับ สีใหม่ สีเทาแลมโบนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ลูกค้าสอบถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมไม่มีในรุ่น Cab โฟร์ เอส นะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง Isuzu นะครับ ก็ได้เพิ่มสีนี้มาในรุ่น Cab โฟร์ เอส ดี เอ แล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบมาก บอกว่าแต่งสวยแต่งแล้วดูซิ่งนะครับ ตอนนี้มีให้ลูกค้าแล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในตัว Cab โฟร์ เอส ดี เอ นะครับ ยังเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองภาพขณะถอยหลัง และ ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เป็นมัลติฟังก์ชันเลยนะครับ ทำให้สะดวกสบายในการปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ และเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ ด้วยเพียงปุ่มสัมผัสที่มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยได้เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากมาชมรถนะครับ อยากมาทดสอบขับนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางหลายช่องทางนะครับ ทั้งเบอร์โทร Facebook นะครับ ไลน์ แอดนะครับ หรือจะเข้ามาที่บริษัทก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรุ่น Cab โฟร์ เอส ดี เอ นะครับ เดี๋ยวลูกค้ารอชมนะครับ คลิปต่อไปผมจะมาให้ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของ New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม รุ่นใดนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ